สวัสดีครับ แนะนำวิธีการเชื่อมต่อเครื่องสแกนบาร์โค้ดไร้สาย NITA รุ่น 528 HDR เข้ากับอุปกรณ์ iOS นะครับผม โอเค อันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ เราต้องใช้คู่มือในการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะฮะ ก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ เราจะต้องยิงบาร์โค้ดทั้งหมด 3 อันด้วยกันนะครับ ได้แก่ตัวนี้ Factory Default นะครับ แล้วก็คำว่า Bluetooth HID Mode ตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้าย Pair Setting ตัวนี้นะครับผม โอเค มือถือเราที่จะเอามาเชื่อมต่อเราก็เปิด Bluetooth ไว้เลยนะฮะ โอเค ก็เข้าหน้า Setting ในมือถือนะครับ แล้วก็เข้า Bluetooth รอไว้เลย เปิด Bluetooth รอไว้เลยนะฮะ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอา เครื่องมายิงเลยนะครับ กดเครื่องให้ไฟติดขึ้นมานะครับ ให้มันพร้อมใช้งานหัวจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ยิงเลยยิง Factory Default Bluetooth Pair Setting 3 อัน Factory Default ครับ Bluetooth HID Mode แล้วก็ Pair Setting โอเค พอยิง Pair Setting เสร็จนะครับ สังเกตไฟจะเป็นสีน้ำเงินกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ คือมันกำลังปล่อยสัญญาณ Bluetooth มาแล้วนะครับ บนมือถือบน iPhone ของเรานะครับ ก็จะเจออุปกรณ์ชื่อ Barcode Scanner HID ตัวนี้ กดจิ้มนะครับ เชื่อมต่อไปเลย นะ มันก็จะวิ่งไปข้างบนนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ ไฟที่หัวมันนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินติดค้างแบบนี้นะครับ คือเรียบร้อยเชื่อมต่อแล้วนะครับ ต่อไปก็ลอง test ยิงบาร์โค้ดเข้า iPhone นะครับ ก็ผมขอ test กับแอป Note นะครับ แอป Note จะยิงเข้า Line ยิงเข้าอะไรก็ test ได้นะครับ ยิงเข้าหน้าเว็บเลยก็ยิงได้ โอเค ก็ยิงแบบนี้นะครับ ลองยิงเข้าไป แบบนี้นะครับ ซึ่งสังเกตว่า ถ้าเป็น iOS นะครับ คีย์บอร์ดจะหายไป นะฮะ มันจะมีวิธีการเรียกคีย์บอร์ดอยู่ในคู่มือเช่นเดียวกันนะครับ อยู่หน้าหลังของคู่มือนะครับ โซนนี้นะครับ นี่ครับ ที่เขาเขียนว่า only iOS เดี๋ยวนี้นะครับ จะเป็นเรื่องกับเกี่ยวกับคีย์บอร์ดนะครับ มันจะมีอยู่3บาร์โค้ดด้วยกันนะครับ อันบนเนี่ย มันจะเป็นการยิงแล้วให้โชว์คีย์บอร์ดขึ้นมานะครับผมลองยิงอันบนนะ นี่ครับ คีย์บอร์ดจะโผล่มานะครับ ยิงอีกครั้งหนึ่ง ก็จะหายไปนะฮะ ซึ่งเวลาเรายิงเข้ามือถือนะครับ คีย์บอร์ดเราต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยอยู่แบบนี้นะ ลองยิงบาร์โค้ด นี่มันจะเพี้ยนแบบนี้นะครับ มันจะเพี้ยนแบบนี้ ถ้าคีย์บอร์ดเป็นไทยอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียกคีย์บอร์ดขึ้นมา แล้วก็สลับมันเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ถึงจะยิงให้ได้แบบปกตินะฮะ โอเค อันนี้อันแรกนะ แล้วก็ อีก 2 อันนะครับ จะเป็นฟังก์ชัน double click นะครับ double click ก็คือ เดี๋ยวผมลอง enable นะ ก็ยิง enable double click นะครับ อันที่ 3 เนี่ย นะครับ ก็เวลาเรียกคีย์บอร์ดก็เป็นการ double click ปุ่มนี้ จึ๊กจึ๊ก นี่คีย์บอร์ดก็จะออกมานะครับ จึ๊กจึ๊กก็จะดับไป นะแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ก็ปิดนะครับ ก็ปิดโดยการ disable double click ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับก็ค่อยเรียกอันบนแล้วแต่ถนัดนะครับแล้วแต่ถนัดซึ่งการเรียกคีย์บอร์ดนะครับมันบน Android ไม่ต้องทำนะมันจะเป็นเฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับผมเวลาตัดการเชื่อมต่อ Bluetooth ไปนะมันก็จะตัดของมันเองเลยนะครับ ผมลองปิด Bluetooth นะสังเกตไฟน้ำเงิน นี่ มันจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้คือหลุดการเชื่อมต่อไปเรียบร้อยนะครับก็ลองเชื่อมต่อใหม่นะ กดเชื่อมต่อชึบ
ถ้าจอใหญ่เป็น170ถ้าจอเล็ก
กดเดี๋ยวต้องเปิด Bluetooth นะเมื่อกี้ปิดไว้ ลองเข้าไปเปิด Bluetooth ใหม่ ชึบนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับมันจะต่อเองไหม นี่ครับมันจะต่อเองไม่ต้องกดอะไรเลยนะมันจะเป็นไฟน้ำเงินแล้วแค่นี้เลยนะครับผมถ้าเราจะย้ายไปต่อมือถือเครื่องอื่นแล้วก็ต้องกดลืมไปก่อนแล้วก็ไป ให้เครื่องอื่นเป็นคนเชื่อมต่อแทนนะครับผมโอเคมีแค่นี้เลยนะครับสำหรับการใช้งานกับ iOS ครับขอบคุณครับ